สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
มื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มกันอีแรกว่าจะเอาต้มมาไว้กินมันว่าพี่น้องมึงดูหน่อไม้ไล่เฮากับหน่อไม้โจดพี่น้องอันมื้อนี้สาวเฉิ่มว่ามันหลายเนาะค่ะสาวเฉิ่มก็เลยสิพาพี่น้องซ่อมไปขายนะค่ะบัดเนี้ยซ่อมงามๆแล้วสิพาไปขายน้ำกันพี่น้อง
หลายจ้ะ นี่นอโจด
เฮ้ยเบิ่งนอโจดมัน
เอ้ยงามงามอันนั้นนอโจด
นอโจด
ใช้แม่ลองส่อมเบิ่งนะครับงาม
นอโจด
นอโจดกับเอิญหน่อไม้โจดแล้วเนาะ
แม่นน้องไม่โจดเนี่ยแซ่บดิ
ไม่โจด
อันนี้หน่อไม้ไล่
สอนนี่เนาะ
ยาวโคโดหัน อันนั้นแม่ก็ติดใจด้วยนะมันเป็นหน่อไม้โจดคือกัน
เนี่ย
มันเป็นกรอบๆ
<laughs> ทำไมนอโจด
เสียบครับ
นอโจดกรอบดี
น้องไม่ไรนะงามนะเนาะ
หน่อไม้ไล่
สอน
ก่อหนึ่งก่อหนึ่งกับพอพี่น้องอู้แต่ว่ามันยังบ่หอดหยามมันคักบัดสะดอก
มันกำลังแตกเห็นไหม
ก่อออกก็ออกก่อบ่ออกก็บ่ออก
กำลังขึ้นเห็นไหม
แต่ว่าคันเป็นผู้ใดมักน้อยน้อยๆแบบอันเอาแบบหยังก็นอนั่งดินน่ะเนาะ
เนียน
อ๋อเอาเสียมไปก้นเอาก้นเอาเด้อแต่จุนพูนจุนพินอยู่
ช้อนนี่เนาะ
สิไปอยู่มื้อหน้าบ่ไปมื้อหน้าสิขี่รถไปหาหน่อไม้ดอกบ่ไปหาเห็ด
แต่ กำลังแตกคนน่ะกำลังงามน่ะ
กำลังแตกเนอะ
เออ
อ่อนดีแฮะดิ
หนูมักน้อยใหญ่สิ
นี่แหละเห็นจังซี่แล้วเนี่ยเบิ่งอีเด็กเห็นจังซี่แล้วยกขี้ในขี้ดินเนี่ย
เนี่ย
โอ
โคนเอารถบัดเนี่ย้
นองามพร้อมนี่น่ะ
เนี่ย
นอใหญ่ขาวอยู่พุ่น
นอใหญ่
น้ออวบสั่นน่ะนะผลสิซื้อดีซ้ำอีหลี
ผลหมักแค่นี้น้องใหม่ไร
ไปอยู่พี่น้อง นี่ล่ะเอามาบัดนี้นี่สมมาเฮ็ดอื่นก็ต้องออกผสมกันแน่
ไปเอาก้อยน้ำเธอ
ปล่อยไฟใหม่เดี๋ยวว่ามีหัวปะเห็นต้นละต้นเหลืองหมดแล้วนะที่จริงนะแก่เลยเด่นนะมันคือทุกปีนะเนาะ
แม่นครับ
มันอันนั้น เอาอันสิรู้ป่ะว่าเพิ่นนั่น มีหัวบ่บ่ได้ขุดเบิ่งซ้ำวันนี่ฟ้าวบัดนี้สิเอารถเจ้าของไปดอก ฟ้าวน้ำเพิ่น ถึงว่าเพิ่นติอันถึงว่าเพิ่นว่าหาโลดกะเกรงใจเพิ่นคือเก่า อีดี รถเจ้าของไปอยากมายามใดก็มาแต่ว่าเป็นหยังบุขนาดรถเจ้าของไปหั่นน่ะ ฝนตกปะเนี่ย <laughs> เอารถเจ้าของไปฝนตกว่าสิหาอะไรอยู่บนหลักเขาเอาหน้าไปกินข้าวปลาน้ำ ฝนนั่นตกปะเนี่ยบ่ได้เฮ็ดหยังอีกคือเก่า
นอโจดก็อ่อนดี
อ่อนดี เต็มหม้อเลย
เป็นหมอแล้วก็หมอหน่อยเนี่ย
มีหม้อน้อยสองหม้อครับ
สองหม้อแม่น
ต้มใส่สองหม้อ
ขาวก็กันเนาะเอ้ยน้องใหม่จะออกเหลืองเด้อค่ะเด้ น้องใหม่จะออกเหลืองน้องจะออกขาว
ความเสียบก็เท่าๆกันวะ
แซ่บ
ท่อๆกันล่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยเพิ่นแน่น
เราบ่เคยกินซื่อๆน้องใหม่นอโจดเนี่ยมันคือซ้ำว่าเรากินนอต้นเพิ่นน่ะนะมันเป็นกรอบๆมันบ่มีโป่งๆคือหน่อไม้เด้ เนื้อเพิ่นจะกรอบกว่าแต่ว่ากินก็คือกัน
เนี่ยกรอบ เนี่ยกรอบ
ตอนปอกดิบก็คือกัน บ่มีได้ว่าได้ต่างเลยดมเบิ่งน่ะ
เนี่ยกรอบกรอบกรอบน่ะ
เนื้อกรอบ
ว่าแม่ว่าแซ่บ แซ่บจืดดีดีบัด
ถ้าตัดออกบ่งามเลยนี่เนาะนั่นแม่เลย
แล้วเสริมน่ะบ่เงืดหยังดอกอันหยังก็
มันบ่ผิดอีหลี
นอกันนอไล่น่ะ ตอนฟันน่ะ
นี่
เนี่ยคันแม่นผู้ใดดูเนี่ยค่าขายดีสุดๆเนี่ยไปเห็นก็อดแต่บ่ได้ซะนี่น่ะ
เนี่ยแม่ถ้ามีแม่
แม่มีแต่นอสมัน
เอาเสียมบ่เอาเสียมก็ได้เนาะเถอะเนาะเอามีดก็ได้
เอามีด
แต่ว่าใส่เวลาที่จะขูดไปหั่นก่อนนึงก่อนนึงน่ะเต็มอยู่ ขายดี
กำลังปรุงเลยเนาะ
กำลังปรุงฮอดเนี่ย
หอดยามน่ะ
ฮอดยามละแต่ว่าหมองน้ำหลายๆเพิ่นปรุงตะโดนนั่นแหละล่ะ นี่แหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเสริมซ้ำไปจากเบิดกันค่ะกับแม่นะแล้วสิพาไปเลาะขายแล้วค่ะ
อืม
ไปพี่น้องซ้อมเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะหน่อไม้ไร่กับหน่อไม้จูดผู้ใดบ่มักหน่อไม้จูดจะเสริมก็จะเลือกหน่อไม้ไร่ให้เพิ่นผู้ใดได้ชิมหน่อไม้จูดก็สิติดใจกะโหลทอกันหมดเนาะค่ะ50 บาทมื้อนี่พี่น้องต้มให้จืดเรียบร้อยค่ะ
ไปครับ
ไปพี่น้องไปขายของน้ำสาวเชิญมาเนี่ยค่ะซ่อมหน่อไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
หาผักไม่มี
<laughs> อ่อนๆหน่อโจดก็มีนะคะเคยกินไหมหน่อโจด
ก็กินกับส้มตำเนี่ยนะ แกกินส้มตำ
หน่อโจดแซ่บๆ ไทยบ้านเขาอาจจะบ่อันเพิ่นบางที่เพิ่นอาจจะบ่รู้เด้พี่น้องหน่อไม้โจดค่ะ
แขกเข้ามาจากอุดร ไม่มีอะไรต้อนรับมี
<laughs> แถมให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับแขกมาจากอุดร
<laughs>
มีอะไรส้มตำปลาร้าเนี่ย ขนมจีน
ที่ดีล่ะบ้านเฮาเนาะ ตำบักหุ่งนี่ล่ะคักแล้วจ้า ตอน70มีเงินหน่อยบ่ล่ะนะเธอน่ะผสมกันบ่เตี้ย
กูบ่เอาน้ำมันนะ
บ่เอานอโจดหรือเอานอไรเอาผสมกันบ่
เอาน้อยหน่อยๆนะ
หน่อเล็กๆนะฉันใจเธอซีมหน่อไม้อันนี้เนี่ยมันแซ่บคนบ้านเฮาเพิ่นบ่เคยกินเด้ ฉันก็กินเทื่อแรกฉันก็ติดใจเลย
เอาบัตรข้างในก็สวมมาจุ
ฮะ
ข้างในก็สวม
มันเป็นจังว่ามันเป็นน้ำหน่อไม้ดิ สมแบบใดโอ้คือใส่โอนไข่กันเอาหน่อไม้เป็นไล่ผสมกันบ้าล่ะเอา ผสมกันน้ำ จะได้แซ่บๆน้ำตื้มให้
กูบ่เอาน้ำมันนะ
พิเศษ
<laughs> เอา น้ำตื้มให้จ้า
ตูดมึงตบ
แถมไปแล้วเนี่ย บ่มีเอาบ่ได้ต้มมาขายมีอยู่แต่ว่าบ่ได้ต้มมาขายเอาแถมมาอีกหน่อนึงอีก จ้า หาเงินหน่อยก่อน หน่อไม้เนาะ ผู้ใดขาบวมอีหลีนั่นล่ะผู้ลางคนก็กินและแพ้หน่อไม้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นหยังบุนี่ แต่ว่าใส่ไข่อยู่ซุมื้อนี้สาวเสริมก็ยังบ้านได้แพ้หน่อไม้คันแพ้หน่อไม้ก็คือสิทำใจยากอยู่คนมักกินเนาะ คนมักกินหน่อไม้บัดนี้พี่น้อง บางหันเราก็ซื้อตำบักหุ่งค่ะเอา
นอกโจทย์
เจ้าซีมปะ ข้อยบ่เคยกินก็มากินน่ะแซ่บๆอันนี้หน่อไม้ไร่นี่
น้องงามทีเดียวมื้อนี้
เฮ็ดแก้วกะปิกิน
เฮ็ดก็ยังบ่ออก ก็เลยบ่หาว
เอาลงหั่นจักบาทนั่น
50 บาท
อันนั้นอีหมอนเอาลงเฟซอันใดสั่นอันของสู
อ๋อ
ว่าอยู่ มันเป็นซาเล้ง
งามงามครับ
ต้มจืดแล้วมักน้อยน้อยๆก็มีน้อยใหญ่ก็มีจ้า อันนี้มีน้อยจูดพร้อมเนี่ย อันนี้น้องไม่ไล่น้อยๆจังสิก็งาม ผู้ลางคนมันก็มักน้อยๆเด้พี่น้องเนี่ยเห็นบ้ามันเป็นแต่แซ่บเด้
ถ่ายรูปกับอัน
หายได้เลยเด้อค่ะ <laughs> นอโจทย์ก็เอารถบ่แม่เอาผสมกันรถที
ใส่เอานออันใด
อันนี้เกี้ยงๆนี่นอโจทย์จ้า
ลองชิมเบิ่งครับ
เออเอาใส่อันใดแซ่บเอาทั้งสองอันมันจะได้รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บ
แซ่บดีมาจวน
มันเป็นกรอบๆนะ
เอารัวหนึ่ง
<laughs> เอาโลนึงนะจ้า
โอเค อันหนออุปุอิปิเนี่ย
อุปูอีปีจ้าเอาตื่มไปเลยนะคะ
โอเคได้แล้ว หาแต่เนี้ยมาขาย
<laughs> หาตอนนี้ไปเก็บเห็ดได้แล้วไหมจ้า
ผู้อยู่บ้านเหรอฮะแต่เนี้ยเสียเงิน
<laughs> เฮ้ย
เห็นบ้านน่ะเบิดล่ะ
ค่าเติมน้ำมันในถ้าค่าเติมน้ำมันไปดอกไก่กระดอกกระเดือนนี่แหละมองเก็บเฮาก็เลยเนาะสังคมปุ่นน่ะ
พูดนะ
เออ ถ้าแม่นอยู่ไกลกับพอไปเล่นอยู่ในป่าก็มีแนวหาหลายๆเด้ ไปเทื่อบ้านเฮาเพิ่นคิดอยากน้ำไม่ไรสะดอกเพราะว่าหยังก็เฮาก็บ่ได้อันหยังก็ ตืมไปอีกเด้อค่ะเฮาก็บ่ได้มีกินเนาะ
แม่นอยู่บ้านเฮามัน บ่มีแล้วดิซื้อมื้อในบ้านเฮาเนาะใหม่
จ้า ขอบคุณค่ะ
อยู่ข้างบ้านนั่นก็บ่มีแล้วบ่ออกนอละ
<laughs>
แต่เก่าหาเอาอยู่ข้างบ้านหันล่ะบัดนี้อยู่ข้างบ้านก็บ่ละ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
มันต้องหลาย
ดีอยู่ดอก
จืดดีจ้าเนาะอ่อนๆดิ มีนอโจทย์พร้อมแล้วจ้ะอันนี้โลละ50เนาะไม่อันไรน่ะ จากโหลหนึ่งเนาะจ้ะงามงามสิตื้มให้ดอก มันน่ะนอใหญ่ดีเด้
นองามเนาะมันจะแซ่บเลย
ปลานี่นะ นอโจทย์กับหมีจ้ะเคยซีมปะ ซีมปะเด้เอา
เดี๋ยวสีมึงครับสีมึงเนาะจด
ซีมไหม เธอมันผิดโลกเด้
แก้วแห้งว่ามีแห้ง
เอา
แก้วแห้งโหแห้ง
นอโจทย์
ลูกก็มาอยู่แต่ว่ามันเป็นน้อง
อ๋อนอ อยู่ทางมาเลยทิพมีอยู่มันบ้าง
เราอยากกินนอนี่แล้วมันน่ะเราอยากกินนอนี่
อ๋อน้องไม่เห็นบ่แล้วว่าน่ะนึกว่าน้อโจทย์ตื้มให้ไปโลดนะค่าเนาะ <laughs> ขายไปเรื่อยๆจ้า จากน้อยมือเลี้ยงว่าสิมาขายตำบักกล้วยเยอะอยากบ่ค่ะตำบักกล้วย
มารถเลยขายรถ
อันนี้
ให้บ้านอาคำน่ะบ่มาเทียบบางที่นางบางที่ขายดีเด้
น่า ซื้อบักกล้วยมาสองเขียอยู่ หาบักเขียขึ้นกับบักเฟียงเกินมาเนี่ย
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไปอยู่จ้า แถวบ้านเฮานี่ล่ะบ้านดงบ้านท่าจานบ้านหยังก็ไปหมด
ไม่ได้ฟุกก็ได้ครับ
ไปพ่อเฮ็ดปวก
เอารวมกันเลยนะจ๊ะ
เอารวมกันเลยค่ะแต่ว่าจะให้ชิม
เดี๋ยวเบิ่ง
เอาเก็บเอาเก็บเอา
อ่ะลองชิมหน่อนี้ก่อนสิคะมันเกือบคล้ายหน่อไม้แต่ว่ามันกรอบกรอบ กรุบกรุบ
เอา50 บาทเลยก็ได้
ค่ะ หน่อใหญ่ด้วยนะคะ
ไม่เอาหน่อใหญ่นะเอาหน่อสีเล็กขาวๆจ้าอย่างนั้นแหละ
อ๋อเอาหน่อเล็กนะคะอย่างนี้ได้ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อ่อนดีนะ
เอาไว้
หน่อไม้อันนี้อ่อนอวยสวยค่ะอยากหนัวเลิกในเด้อจ้าเยอะหวนใส่อันสงสัยใส่หยังเข้าไปในบัวหนัวเลิกดี <laughs> เออตืมละเอา ตืมไปแล้วค่ะ มีตานี่เจ้าแบกมาบ่ไหวบัดเนี่ยตายอยู่หันนั่นคอยเอามาบ่ไหวอยู่ก้นผูที่ไหนบุเกือบตายเมื่อวานนี่ หัวเลิกแห่งนอหน่อยแห่งนอเลิก
เนอะ นั่นอร่อยเป็น
เสียบเด้อมันนอ
นอกจนนะเสียบครับ
หัวเลิกแล้วมันกับอันหน่อไม้ไรเขากินแบบนุ่มๆจ้าส่วนหน่อไม้อันนี้เขาจะกินแบบกรอบๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เอามาแกงเลยกรอบเอ้าแซ่บอีหลีข่อยนึกว่าหน่อหญ้าสั่นมื้อนั้นเพิ่น
ตอนเขาไปหามันก็เป็นแข็งๆ
เนี่ย
FC แข็งแล้วก็ขาย หันบ้อนหันบ่เจ็บบ่มีเลือดบ่มีหยังคือหน่อไม้บ้านเฮา
เขาต้มแล้วเสียบ ขอบคุณครับ
หันบ่มีหนาม เอาหน่อไม้ไล่หั่นล่ะติ <laughs> กินกับปลาแดกมันผสมกันค่ะจะได้เลือกให้เพื่อนน้ำแน่
หนองงามเนาะ
ให้บ้านสาวเสริมเพิ่นบ่เคยกินเด้หน่อไม้โจดน่ะ30 บาทก็ขายเครื่องโลมันเท่าไหร่25 บาท
5 บาท
อันนี้ก็ตื้มไปเพิ่นเอา นอโจดที่นี่หลายๆนี่ หน่อไม้ไรนัวๆ
นัวๆเปลี่ยน
ตื้มไปอีกค่ะ
มากินกับปลาแดกซะซั่นน่ะถือเงินพอร้อยอยู่
เอาตะกอตะกอตะเละแหละให้เราจะแซ่บ จะแซ่บจะแซ่บจ้า โอ้ยโอ้ย
นอนสำเนียงพอดี
เฮ้ยมึงดูเป็นตาหักบ้าน่ะระแดงเอาซีมด้วยนี่
ไล่นี่ละมันคักเนี่ย
<laughs>
ปลาแดกมันมีปลาแดกแซ่บเด้
โอ้ย ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวล่ะ
ตึกสะดุ้งก็อาจจะซื้อไปกินตึกสะดุ้งก็ได้
จ้า
ทำไมไล่น่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาสิแยกนอโจดขึ้นมาไว้กัน มันหลายอยู่ มันสิป่นกับหมู
สอนนอนมันไรเนาะ นอนงาม
นอใหญ่ๆเนาะคันได้นอใหญ่ๆสิเขาไม่เฮ็ดหน่อไม้หนึ่งไว้ได้เด้ อีหลี หน่อไม้อันนี้นะ
เดี๋ยวเรียกมันครับ
จะแซ่บเนาะ หน่อไม้นี่แข็งแข็งค่ะแต่ว่ามันต้มละอ่อนอ่อนแตก อันนี้ยายซีมน้ำกัน
ไปครับ
ส่งลูกค้ากันค่ะ
นี่ยังก็
<laughs> หัวก้อนบึดหนึ่ง
โอ้
น้าอ้อยเราเห็นน้ำตวงเลียงตวงเลียงมาแล้วว่าขายป่าป่ะเส้น ขายนอต้มนอโจดต้มนอไม่ไรนอไม่โจดจ้า <laughs> กอกใส่ถุงกัน พี่น้องเพราะว่าอย่างเตี้ยมันปนกัน สิเฮ็ดถุงละ30 บาทเนี่ย เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไปให้เพิ่นซิม ซื้อต้มน้ำไม่ไรน้ำไม่โจดซอยนะจ้า
เดี๋ยวแพ็คกันครับ
แพ็กกันนะค่ะ ให้ไปถุงไว้กันพี่น้องมันป่นกัน ว่ารู้ว่าเพิ่นจะเคยกินบ่ได้ค่ะน้ำไม่โจดแต่ว่าสาปอกเพิ่นสีมันก็มากอยู่ดิมันอ่อนเนาะเถอะเนาะเดี๋ยวจะให้ไหนหูดำไปเทน้ำกันจะเสริมจะเอาน้ำออกมันเฟียด อันนี้ 30 บาทน้ำไม่โจดสีเมืองแม่ไฟฟ้ากรอบๆ
ยังไม่ได้จอดครับ
ภาษาบ้านเคยกินน้องไม่จะเอานี่
ขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
เอาถุงเดียวนี่แหละ
สีมบ่เอาสีมแม่จ้าจ้าโอ้เพิ่นมาบ้านมานะ ลองสีมเบิ่งบ่เนาะจุดเอาเนาะจุดถุงหนึง น้ำไม่ไล่ถุงหนึงบ่จ้า หรือเอาแต่น้ำไม่ไล่ น้ำไม่โจดมันเสียนกรุบกรุบ กรุบกรุบกรอบกรอบ ส่วนหน่อไม้ เนี่ย อันนี้น้ำไม่โจด
น้ำไม่โจดอันนี้ปะ
จ้าอันนี้น้ำไม่ไล่
อันนี้น้ำไม่ไรนะ
เนี่ยนี่จ้า
น้ำไม่ไร
น้ำไม่ไล่
น้ำไม่นี่น้ำ
จ้าลองซีมเบิ่ง มันเป็นกรอบๆดอกน้ำไม่อันนั้น ถุงละ30 บาท แกงกระแซบ จ้า นี่น้ำไม่ไล่
โอ้มื้อแลงจะออกอยู่บ่ในเจ้าน่ะ
<laughs> เมื่อวานนี่ก็ไปอำเภอสังคมเด็กค่อยได้น้ำไม้นี่มาขาย บ้านเฮาบ่มีน่ะ
ไปแบกลงมาครับไปเอาไปหาครับ
พี่เตี้ยคือว่าโจ้ขายบักนัด
จ้าขายบักนัดเมื่อวานนี่ซื้อบักนัดมาขายพร้อมถุงหนึ่งบาทจ้า ขอบคุณค่ะไล่อันนั้นอันนี้น้ำไม่โจด
ไม่โจทย์ครับ
ซีมมึงก็ได้เด้เคยกินปะค่ะ
เห็นที่แล้ว เห็นเจ้าของมากินก็บ่
จ้า นอโจดนออะไร บ้า
เก็บเห็ดออกมาอย่างก็เป็นตาตายแท้
โห เอ้ยสิเมิดอาโลอันสิเมิดอันสีวีตังให้เพิ่นเลือกกัน ให้เพิ่นลองสีมเบิ่งนอโจดค่ะ
มาน้ำเล้าแม่แล้ว
ถุงไหนก็ได้นะคะ
มากกันมากสาวเฉิม อันเมื่อนั้นอันที่ว่าเอิ้นเอาปลากระแยงน้ำดีใจหลาย
<laughs> ขอบคุณค่ะ FC หน่อยค่ะ <laughs> ตู้เอาน้ำใหม่ไม่ตู้กัน
นอโจทย์ครับ
ซื้อหน่อไม้ซอยแน่เนี่ยแล้ว นอโจดว่าเป็นหน่อไม้ อ่ะพูละถุงค่ะไปลองซิม จ้า
จ้า
พูละถุงพูละถุงค่ะ
ต้มจืดละบ่
30 บาทจ้า สีแม่สีแม่ <laughs> จ้ายังไม่ได้ถามจ้า3 บาทละกับนี้ลูกค่ะก็เอาไปกินก็ดอกก็ไม่ได้กินนะพี่น้องสาวเสริมจะไปกินถุงหนึ่งเด้อเอาแม่ตู้แล้วว่างหันเนาะจบอยู่นี่ละอารถหายเจ้รวยค่ะรถหาย
ขอบคุณค่ะ
เจ้รวยค่ะ เมิดแล้วพี่น้องขายม้วนม้วนค่ะมือนี่ก็ขายดีขายดีอยุตว่าสาวเฉิ่มก็สิได้ปอกให้เพิ่นซีมน้ำตีให้บ้านเฮาน่ะ
ยังไม่เคยซิม
บ่เคยซีมเนาะค่ะนั่นแหละสาวเฉิ่มก็เลยว่าซีมบัดเทื่อเทื่อหน้าเพิ่นติดใจเฮาจะได้เก็บมาขายเนาะแม่นบ่ล่ะแต่ว่าเพิ่นก็มักที่ผู้ลางคนก็ว่าเคยกินผู้ลางคนก็ว่าบ่เคยกินนั่นล่ะค่ะสาวเฉิ่มก็เลยสิแพงไปกินเงินถุงนึงเพราะว่าบ่มีหน่อไม้กินแล้วเด้หน่อไม้ไรก็ขายจนหมดค่ะมึงรู้นี่เกลี้ยงหมดตอดเลยเนี่ย อะไรเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สาวเฉิ่มกับสิฝากไว้ซะมีเนาะค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิ่มละกันในหูดำน้ำในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ